أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المكرمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله ขอความสันติความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับ พี่น้องมุสลิม ที่รักทุกๆท่าน และรวมถึง คนทุกคนที่มุ่งมั่นในการที่จะให้หลักธรรมคำสอนของศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามนั้น ได้มีโอกาสได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของ เขาทั้งหลาย ซึ่งตรงนี้สำหรับอิสลามสำหรับมุสลิมแล้ว เรื่องราวที่มีความสำคัญ ที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือว่า กฎเกณฑ์ทั้งหลายนั้นเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กำหนดกฎเกณฑ์หรือหลักศาสนบัญญัติทั้งหลายแหล่นั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้รับการอธิบายและถ่ายทอดจากนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ความต่างสำหรับเราหรือสำหรับมุสลิมกับบุคคลที่จะไม่ใช่มุสลิมอาจจะอยู่ในประเด็นนี้ประเด็นในเรื่องของการที่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมแล้วเราจะกำหนดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความถูกความผิด สิ่งที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้แง่มุมต่างๆนานาในชีวิตของเขานั้นล้วนย่อมมาจากองค์ทั้งสิ้นที่ได้รับการอธิบายโดยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม สำหรับในวันนี้นั้น ก็คือสิ่งที่เราจะได้มีการพูดคุยกันต่อนะครับจากคราวที่แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงเสมือนเป็นบทเกริ่นนำนะครับว่า โครงการในการเรียนรู้หลักการศาสนา ที่เราเรียกว่ามาอาริฟอัดดีนียะนั้น สำหรับของโครงการนี้สำหรับของมัสยิดนูรุนนะซีฮะนั้นมีประสงค์มีจุดประสงค์มีเป้าประสงค์อะไรในการที่จะพูดคุยถึงเรื่องราวที่เราถือว่าเป็น เรื่องราววิชาการหนึ่งของอิสลามก็คือโดยเราเริ่มต้นที่บิดอะฮ์นั้นเราก็ได้พยายามอธิบายกันไปแล้วบทสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือเราต้องการจะอธิบายว่า การที่เราพูดถึงเรื่องของบิดอะห์ผล และก็สิ่งที่มันได้เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมนั้นเราพูดเพื่อจะหยุดยั้งปัญหาไม่ใช่พูดเพื่อให้ปัญหามันกระจายต่อไป แต่เราพูดเพื่อจะยืนยันในหลักการว่าบางครั้งความเข้าใจผิดของหลายๆคนหรือของนักวิชาการหลายๆคนนั้นในการทำให้ประเด็นปัญหาเรื่องของบิดานั้นกลับกลายเราไปสร้างบิดาซ้อนบิดาขึ้นมานั่นเองเพราะฉะนั้นคราวที่แล้วก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนั้นได้ย้อนกลับไปดูในเทปแรกของเรานั้นเราได้ยืนยันว่าเราจะไม่ทำหน้าที่ในการที่จะสร้างปัญหาซ้อนปัญหาขึ้นมาอีกนะครับแต่ที่เลือกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะอธิบายและทำความเข้าใจและเพื่อจะให้บรรดานักวิชาการทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่เป็นมุสลิมหรือคนที่ปฏิบัติตามนักวิชาการนั้นอยากให้ทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้พร้อมๆกันและก็ให้ได้ฉุกคิดพร้อมๆกันให้ได้ตรีตรองพร้อมๆกันและไม่ทำให้ปัญหานี้กลายเป็นปัญหาที่ผมได้สรุปไว้ในตอนคราวที่แล้วก็คือทำบิดาซ้อนบิดาขึ้นมานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นั้นนะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องความสำคัญว่าทำไมเรื่องราวบิดาหรือการพูดถึงบิดาหรือแปลเป็นทอุตริกรรมหรือตามความเข้าใจโดยทั่วไปนั้นก็คือ มีใครบางคนมีกลุ่มบางกลุ่มหรือใครก็ตามตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนั้นพยายามที่จะสอดใส่แนวคิดพยายามที่จะสอดใส่พฤติกรรมพยายามที่จะสอดใส่ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวิถีปฏิบัติอะไรก็ตามซึ่งอิสลามไม่เห็นดีเห็นงามด้วย เข้ามาในหลักการศาสนาแล้วบอกว่ามันคือส่วนหนึ่งของหลักการศาสนานั้น ถามว่าทำไมอิสลามจึงถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับถามว่าทำไมอิสลามจะเหมือนกับแนวคิดของศาสนาอื่นๆหรือเปล่าว่าแม้กระทั่งถ้าเรามีจุดมุ่งหมายที่ดีจุดมุ่งหมายในการที่จะทำให้คนเข้าใจศาสนานั้นเราอาจจะพูดศาสนาเป็นศาสนาของฉันก็ได้เป็นศาสนาที่ฉันคิดว่ามันใช่แล้วก็ได้สำหรับแนวคิดอื่นแต่สำหรับอิสลามทำไมไม่ได้ ทำไมอิสลามต้องผูกพันก็คือไม่ว่าจะพูดเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ต้องมีที่มาจากกิตาบุลลอฮ์จากอัลกุรอานุลกะรีมต้องมีที่มาจากอัลหะดีษจากริวายะห์จากรายงานทั้งหมดที่สืบได้ว่าไม่ขัดแย้งกับอัลกุรอานและรวมทั้งการวินิจฉัยปัญหาข้อศาสนาของอะเลมอุลามะที่ได้มีพื้นฐานจากอัลกุรอานและอัลหะดีษหรือริวายะห์ต่างๆเหล่านั้นทำไมจึงมีความต่างกันนะครับวันนี้ผมจะพยายามอธิบายในส่วนตัวนี้นะครับว่าเรามีเหตุผลอะไรที่เรื่องที่เราพูดเรื่องบิดอะห์เนี่ยเราถือว่าทำไมเป็นเรื่องใหญ่ทำไมเรื่องสังคมเราเนี่ยมันต้องให้ความสำคัญคำว่าให้ความสำคัญก็ย้ำแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าให้ความสำคัญนั้นไม่ต้องการที่จะทำลายหรือไม่ต้องการที่จะสร้าง แง่มุมที่ไม่ดีแต่ต้องการบ่งบอกว่าเมื่อเราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจกับบิดอะห์ไปในที่สุดแล้วเผลอๆสังคมอาจจะกลับคืนสู่ภาวะดั้งเดิมก็ได้ก็คือไม่มีการประณามกันเมื่อไม่มีการประณามกันก็คือไม่ทำบิดอะห์ซ้อนบิดอะห์สังคมก็อาจจะย้อนยุคกลับไปเป็นสังคมเดิมๆที่มีแต่ความสุขก็ได้นี่คือแง่มุมที่เราพลิกกลับนะครับวิธีการพูดคุยก็คือเราเอาประเด็นปัญหาบิดอะห์มาเป็นปัญหาใหญ่ทำให้สังคมเรามันแตกแยกจนถึงวันนี้ถ้าเราพูดให้บิดอะห์มันถูกต้องตามหลักการศาสนาจริงๆหรือถ้าในส่วนตัวผมผมก็บอกว่าตามทัศนะของผมมันถูกต้องจริงๆอย่างนั้นเป็นต้นเนี่ยมันอาจจะทำให้สังคมกลับไปตั้งแต่ในอดีตอ๋อที่มีการว่าร้ายกันบิดอะห์นั้นไอคนที่ว่าร้ายนั้นทำบิดอะห์ซ้อนบิดอะห์เข้ามาแสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ทำบิดอะห์เลยมันก็อาจจะทำให้สังคมย้อนกลับไปก็ได้ แต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือทัศนะเชิงวิชาการที่ผมได้เรียนกับพี่น้องแล้วว่าอาจจะมีคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้เราถือว่าเป็นทัศนะเชิงวิชาการเพียงแต่ว่าเราต้องการให้ นักวิชาการหรือผู้รู้นั้นได้มีโอกาส สดับตรับฟังได้มีโอกาสในการตรีตรองและพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไม่ว่าจะเป็นอายะกุรอานไม่ว่าจะเป็นหะดีษไม่ว่าจะเป็น ข้อเขียนของบรรดาอาลิมอุลามะนั้นรับฟังได้ไหมแล้วเมื่อรับฟังได้มันเป็นยังไงบ้างพอจะมาช่วยเหลือสังคมได้ไหมนั่นเองนะครับ เหตุผลง่ายๆที่สุดว่าทำไมเรื่องบิดอะห์ในทัศนะผมที่นำเสนอ ในโปรแกรมหรือในรายการของการเรียนรู้หลักการศาสนาเป็นเรื่องใหญ่ก็เพราะว่าสิ่งที่อิสลามให้ความสำคัญที่สุดก็คือว่าอิสลามมีแนวคิดที่บอกว่าพระเจ้า คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์เป็นชารีอะห์แต่เพียงผู้เดียวพระองค์เป็นชารีอะห์หมายถึงพระองค์เท่านั้นที่เป็นผู้ทรงประทานศาสนบัญญัติทั้งหมด อาจจะในแง่ของถ้าเราจะพูดเพื่อเห็นภาพก็คือในแง่ของศาสนบัญญัติที่ให้ความหมายโดยรวมหมายถึงทุกคนเข้าใจได้ทั้งหมดทุกคนเข้าถึงทั้งหมดโดยไม่จำเป็นต้องผ่านการอธิบายเขาเรียกว่าเป็นชารีอะห์ในแง่ของวางหุกกลมหรือกฎเกณฑ์ทางศาสนาบัญญัติในลักษณะของการครอบคลุมหลักการศาสนาที่เจ้าของคืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราให้ความสำคัญในประเด็นนี้ในขณะเดียวกันความสำคัญต่อมาก็คือผู้ที่มีหน้าที่ในการจะอธิบายความครอบคลุมของศาสนาที่เจ้าของศาสนาคือนันดีนาอินดัลลอฮิอิสลามเจ้าของศาสนาคืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงมอบภาระตัวนี้ภาระในการจะอธิบายภาระในการที่จะขยายความ เมื่อเวลาเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั้นอิสลามในความเป็นสากลอิสลามในความเป็นศาสนาที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างของการดำเนินชีวิตก็จะต้องมีผู้หนึ่งในการอธิบายต่อ ผู้นั้นก็คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมที่เป็นชารีอะห์ในฐานะที่เป็นมนุษย์ในฐานะที่เป็นรอซูลในฐานะที่เป็นนบีในฐานะเป็นคอยรุลบาริยะห์นั่นเองเพราะฉะนั้นประเด็นตัวนี้ก็คือและถ้าเหลือจากนี้ล่ะคือมีไหมหลังจากนี้คำตอบก็คือถ้าไม่มีใครถ้า ใครก็ตามที่มนุษย์คิดว่ามีสิทธิ์แต่พอย้อนกลับไปดูในกิตาบุลลอฮ์แล้วเขาไม่ใช่อยู่ในฮุกกลมนั้นเราก็ต้องปฏิเสธเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะคิดไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ใครก็ตามที่บังอาจที่จะแสดงทัศนะหรือกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยต้องพูดย้อนกันขึ้นไปเลยนะครับไม่ว่าจะในยุคสมัยของนบีหรือหลังจากยุคสมัยของนบีผู้กระทำไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะมีสถานะทางสังคมสูงขนาดไหนก็ตามถ้าทำนอกเหนือจากคำสั่งของนบีหรือพิจารณาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะว่าไม่มีสิทธิ์ตามหลักการศาสนาเราเรียกเขาว่านั่นผู้กระทำบิดาเพราะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากจะเป็นเรื่องสำคัญมากสำคัญเพราะเราให้ความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าผู้ที่จะประทานกฎเกณฑ์ทางศาสนาบัญญัติทั้งหมดต้องคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนบีของพระองค์เท่านั้นส่วนบุคคลอื่นถ้านบีเป็นผู้พูดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ตรัสว่าบุคคลเหล่านี้มีคุณสมบัติในการทำความเข้าใจศาสนาอันนั้นเราสามารถรับได้การกระทำของพวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่เป็นการกระทำบิดอะฮ์แต่เป็นการสนองตอบ ต่อกฎเกณฑ์ทางศาสนาต่างหากแต่ถ้าใครก็ตามไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ของการที่ชารีอะห์หมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้กำหนดก็ถือว่าอยู่นอกกฎเกณฑ์นี้นะครับแต่เราตกลงร่วมกันเป็นอย่างนั้น บิดอะห์ในหลักการศาสนาแล้วเราถือว่าเป็นบาปมหันต์ต้องใช้คำพูดอย่างนี้ใครก็ตามที่กระทำบิดอะห์หรือคิดจะทำบิดอะห์หรือตั้งใจจะทำบิดอะห์หรือคิดว่าศาสนาเราจะทำยังไงก็ได้การกระทำเช่นนี้เราเรียกว่าเป็นบาปมหันต์เป็นการกระทำที่เรายอมรับไม่ได้ แต่พูดประเด็นนี้นั้นต้องการให้ย้ำกับพี่น้องว่าพอพูดประเด็นนี้นั้นหมายถึงต้องพิจารณาอย่างละเอียดนะครับและก็ต้องพิจารณาให้ย้อนกลับไปว่าเป็นบิดอะห์ตามจุดมุ่งหมายที่นบีพูดจริงๆต้องเป็นบิดอะห์ตามจุดมุ่งหมายที่อัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสในฐานะที่เป็นชารีอะห์จริงๆนะครับผมขอย้ำประเด็นนี้ก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาเป็นประเด็นตัวเนี้ยในการไปตีกลุ่มบุคคลกลุ่มอื่นอีกต้องให้แน่ใจก่อนนะครับว่าถ้าไม่มีกฎเกณฑ์ทั้งหลายแหล่มาจากนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมแล้วก็แน่นอนอันนั้นใช่แต่ถ้าสืบได้ว่ามีอันนั้นเราไม่ได้บิดอะห์นี่คือความสำคัญของเรื่องที่เราได้พูดคุยความสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องของบิดอะห์สำคัญมากก็คือประการต่อมาก็คือมิใช่เพียงเป็นบาปมหันต์เท่านั้นแต่สิ่งที่เราชัดเจนซึ่งอินชาอัลลอฮ์ต่อไปเรา จะมีหลักฐานเราจะมีการพูดคุยเราจะเอาหลักฐานยืนยันกันหลักฐานก็คือสิ่งที่ปรากฏในอัลกุรอานและสิ่งที่ปรากฏในหะดีษหรือในริวายะห์ต่างๆนั้น ชัดเจนที่สุดก็คือได้กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าใครก็ตามเป็นมุบตะดีอะห์ใครก็ตามไปเอาหลักการอื่นที่ไม่ใช่หลักการศาสนาเข้ามาแล้วพยายามบอกกับผู้คนโดยมันอาจจะเกิดจากความรู้สึกของตนเองที่คิดว่ามันใช่ก็ตามบุคคลคนนี้ที่อยู่ก็คือไฟนรกเท่านั้นนะครับเมื่อที่อยู่เป็นอย่างนี้แสดงเมื่อคำพูดนี้ว่าใครก็ตามกระทำตามการบิดอะห์แล้วบอกว่าสุดท้ายของเขาคือไฟนรกแสดงว่าเรื่องนี้เป็นบาปใหญ่นั่นเองนะครับนี่คือในทัศนะของอะลิมอุลามะของเราจะพูดอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ เรามาเจาะประเด็นกันนะครับมาเจาะประเด็นกันว่าอันที่หนึ่งวันนี้ผมมีอายะกุรอานที่ มาฝากเพื่อจะให้พินิจพิจารณากันเนี่ยประมาณหลายโองการด้วยกันนะครับแต่ละโองการก็จะยืนยันในหลักการว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เป็นผู้ประทานกฎเกณฑ์ตามกฎเกณฑ์ของศาสนาบัญญัติทั้งหมดไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะก้าวก่ายได้และเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินประการใดก็ต้องเป็นเช่นนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัดสินประการใดก็ต้องเป็นเช่นนั้นนะครับใครก็ตามที่นอกเหนือจากนี้ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะอยู่ในสถานะใดก็ตามเราถือว่าไม่ชอบด้วย หลักการศาสนานั่นเองโองการแรกที่ผมจะยกแล้วก็เป็นโองการที่เราหลายคนก็ได้คุ้นเคยในส่วนตัวนี้แล้วก็เป้าหมายส่วนหนึ่งของการได้อธิบายหรือได้พูดคุยหรือได้พูดเรื่องราวทางวิชาการก็เพราะโองการนี้เป็นโองการหลักก็คืออิสลามต้องเป็นศาสนาหนึ่งเดียวอิสลามต้องการให้มุสลิมทุกคนนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันที่มีพื้นฐานตามหลักการศาสนาจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เหมือนกันโองการที่ว่านี้อยู่ในซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่103นะครับเป็นโองการที่เราคุ้นเคยดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะอะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกูวะซกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมอิซกุนตุมอาดาอันฟะอัลลฟะบัยนะกุลูบิกุมฟะอัศบะฮตุมบินิอ์มะติฮิอิควานะ โองการนี้ถามว่าทำไมผมยกมา ทั้งที่มาพูดถึงเรื่องบิดอะฮ์ก็เพราะเรากำลังอธิบายว่า ความสำคัญที่สุดของหลักการศาสนาเนี่ยมันคือหนึ่งเดียวกันเปรียบเสมือนกับเป็นฮับลุลลอฮ์เปรียบเสมือนเป็นสายเชือกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อหลักการศาสนาเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียวทุกคนต้องยึดสายเชือกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งเดียวในโองการนี้ได้พยายามอธิบายและได้พยายามบอกกล่าวว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะยึด ฮับลุลลอฮ์นี้พร้อมๆกันเหมือนกันและก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะแสดงความแตกแยกออกมาด้วยการคิดด้วยการนำสิ่งอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ศาสนาเข้ามาในศาสนานั่นเองโองการนี้อธิบายได้นี้ว่าอัตซิมุบิฮับลิลลาฮิญะมีอันพวกเจ้าทั้งหลายจงยึดเหนี่ยวสายเชือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับวะลาตะฟัรรกูและอย่าได้แตกแยกกันคำว่าอย่าได้แตกแยกกันอันเนี้ยเป็นสุดยอดของคำสอนของอิสลามแล้วเพราะว่า ดังที่ผมเชื่อมั่นนะครับว่าใครหลายๆคนคนที่เป็นมุสลิมก็มั่นใจและรับรู้ประเด็นนี้ดีว่าสังคมมุสลิมนั้น ต้องการสังคมที่เป็นเอกภาพมุสลิมนั้นควรจะอยู่ในฐานะที่เป็นสังคมที่เชื่อในเตาฮีด ในขณะเดียวกันเชื่อในเตาฮีดหมายถึงความเป็นหนึ่งความเป็นเอกะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะเดียวกันถ้าคุณตามผู้ที่เป็นเอกะจริงหมายถึงตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แสดงว่าคุณทั้งหมดนั้นก็คือเป็นประชาชาติหนึ่งเดียวกันเป็นคนกลุ่มเดียวกันนั่นเองนี่คือหลักการใหญ่ประการใหญ่สำคัญที่สุดอัลกุรอานโองการนี้จึงบอกว่าวะลาตะฟัรรอกูและอย่าได้แตกแยกกันนะคำว่าอย่าได้แตกแยกกันเนี่ยนะครับ ท่านเชคจาฟัรซุบฮานีท่านยกโองการนี้และท่านบอกว่านี่แหละ แสดงให้เห็นความสำคัญว่าปัญหาประเด็นปัญหาบิดอะฮ์เป็นประเด็นปัญหาใหญ่เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณเอาประเด็นเรื่องบิดอะฮ์มาพูดแล้วมันพูดไม่ตรงตามเป้าหมายอิสลามมันเกิดการตะฟัรรอกู มันเกิดการแบ่งแยกมันเกิดการออกเป็นส่วนๆนั่นเองชัดเจนนะครับเราดูโองการต่อให้จบก็แล้วกันนะครับไอ้ความที่อิสลามไม่ต้องการการแบ่งแยกถามว่าทำไมล่ะก็เพราะว่าเวลาถ้าคุณใช้หลักการศาสนาหนึ่งเดียวมาจากเบื้องบนมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับประกันว่ามันไม่แตกแยกแน่นอนนะครับมันไม่แบ่งแยกเพราะคนที่พูดหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หนึ่งเดียวพูดผ่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมุฮัมมัดก็เราก็หนึ่งเดียวกันเพราะเรามีกะลิมะชะฮาดะตัยหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะแตกแยกกันถูกไหมฮะแต่ถามว่าที่มันแตกแยกกันก็เพราะว่ามันมีกลุ่มบางกลุ่มมันมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะใช้ฮาวานัฟส์ของตัวเองหรืออาจจะใช้คิดว่าตนเองนั้นมีความรู้ความเข้าใจในศาสนาแล้วมันก็ก่อให้เกิดพฤติกรรมบิดอะฮ์นั่นเองนะครับพี่น้องลองคิดประเด็นนี้ด้วยนะครับ วะกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนสติแล้วบ่งบอกว่าทุกคนเนี่ยรับทราบใช่ไหมว่าความแตกแยกมันคือความเจ็บปวดสิ่งที่เกิดมาในโลกอาหรับอย่าลืมนะครับโลกอาหรับสมมุติเรายกกันตั้งแต่สมัยก่อนนู้นตั้งแต่สมัยเริ่มต้น สร้างนบีอาดัมอะลัยฮิสศอลาตุวะสลามเรื่อยๆมาก็ตามเนี่ยทั้งที่ก็รู้ว่าชนชาติอาหรับนะครับในท้ายที่สุดก็คืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นชนชาติที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแน่นอนเกียรติยศฟ้าความมีเกียรติยศในส่วนตรงนี้ก็ยังคงอยู่ในโลกอาหรับแต่ถามว่าที่เป็นปัญหาในอดีตก็คือ อดีตคุณแตก แล้วก็ต่อมาคุณรวมและคุณก็แตกอีกโองการนี้จึงชี้ให้เห็นว่าให้พินิจพิจารณาให้ดีวะซุกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมจงพินิจพิจารณาจงรำลึกถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้กับพวกเจ้าในอดีตดูซิอิฟกุนตุมะดาอันพวกเจ้านั้นเป็นศัตรูกันอย่างร้ายกาจก็คือฆ่ากัน คนละเผ่านะครับเมื่อคนละเผ่าก็ง่ายนิดเดียวนะครับตัดสินด้วยวิถีของเผ่าก็ฆ่ากันยิงกันอย่างเดียวจริงๆว่าพูดถึงเรื่องนี้มันย้อนกลับไปว่าไอเหตุการณ์ 1,400 กว่าปีเนี่ยมันกลับได้เกิดขึ้นมาในยุคปัจจุบันนะครับไว้มีโอกาสเราได้คุยกันในประเด็นนี้อีกว่า ถ้าเราเอาโองการนี้มาอธิบายบ่อยๆเราจะรู้ได้ทันทีว่า มันประเด็นอย่างเดียวไอ้บิดอะห์ไม่เพียงบิดอะห์ศาสนานะครับมันเป็นบิดอะห์ทางความรู้สึกมันเป็นบิดอะห์ทางสังคมมันเป็นบิดอะห์อะไรมันมั่วกันหมดบทสรุปง่ายๆก็คือมันไม่ใช่หลักการศาสนาเลยแหละที่คุณเอามาพูดคุณเอามาอธิบายกันมันก็เลยเกิดปัญหานี้ฟาละคอบัยนะกุลูบิกุมอัลลอฮ์พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ที่สมานเป็นผู้ที่รวบรวมเป็นผู้ทำให้หัวใจทั้งหลายนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันฟาละคอบัยนะกุลูบิกุมได้ประสานได้สมานหัวใจทั้งหลายเข้าด้วยกันฟาสบะตุมบิเนียมตีอิควานาและในอดีตเราก็ใช้คำว่าพี่น้องมุสลิมมาโดยตลอดนั่นเองก็คือก่อนหน้านี้เสร็จแล้วอิสลามเนี่ยมันเผชิญสภาวะอย่างเงี้ยนะครับเคยรวมกันอย่างดีก็แตกแต่พอรู้ผลของการแตกก็รวมและก็แตกก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆไปก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในยุคสมัยไหนแต่อย่างไรก็ตามโองค์การนี้เป็นโองค์การที่สมบูรณ์แบบที่ชี้ให้เห็นอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเรายกโองค์การนี้เพื่อจะบอกว่าศาสนาต้องเป็นหนึ่งเดียวนะครับจุดประสงค์การยกโองค์การนี้ในประเด็นเรื่องของบิดอะห์นั้นย้ำก่อนในประเด็นเรื่องบิดอะห์ต้องการบอกว่าเพราะฮับลุลลอฮ์นั้นมีหนึ่งเดียวที่ทุกคนต้องยึดเหมือนกันแต่นี้ต่างคนต่างใช้ทัศนะของตัวเองที่ไม่ใช่หลักการศาสนาพอมันทำลายฮับลุลลอฮ์ตัวนี้มันก็เกิดการตะฟัรรอกูไงเกิดการตะฟัรรุกเกิดการแยกกันนี่คือผลเสียของบิดอะห์นั่นเองนะครับซึ่ง ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในครั้งต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มาอธิบายกันต่อนะครับว่าสำหรับเป็นบทเกริ่นนำก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์